โอ้ย มึงก็ได้นะ มาหลบอยู่นี่ ก็ไปเล่นเบิ่งต้นบักม่วงก็เฮิมไปเปียง
โอ้ย ค่อยกันเลยล่ะ
มาให้กินข้าวสองครับ
พู้นน่ะ ป๊าด เนื้อโลหนึ่งแล้วซอยไปโลดเด้อ เนื้อนั่นซอยมาเพียไปโลด
หมุน โอเค หมุน อ้อม
ข้างล่างได้แล้วบ่พ่อ
ได้แล้วเด้อ
ใส่กุญแจ
บ่ได้แล้ว
ใส่ก้อนดีกว่า
จกคนมา
จกล่างเดี๋ยว
คนมาเน็บเลย
บางครั้งนี่เฮ็ดได้บ่เนี่ย
เดี๋ยว
บางครั้งนี่ได้บ่ เฮ็ดได้ เนี่ย ยัดจังได๋ครับ เหี่ยแล้วบ่
เอาเข้ามา ตัวนี้
ยัดได้บ่
บ่ ถ้าบ่จกทางข่อย
นี่คนนี้
อันนี้เราบ่ได้นี่ เสียคำโบราณ ต่อแขนต่อขาลูกมันสิบ่ครบ มันก็ต่อจนฮอดมื้ออันนี้มันก็
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาทำ
โบราณมันแม่นเด้อ โบราณสมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเล่านี่ นอนนาเนาะ
เออ หยังเพิ่นห้ามต่อแขนต่อขาบ่
เอาบาดนี้แล้วเราบอกซุมนี้
มันเป็นหยังวะเนี่ย
โอ้ย มันบ่ฮอดกำหนดก็จะออกแล้วคน
มันสมบูรณ์หลาย
สมบูรณ์หลาย
เว้าไป
มีหยังพอจมหยังคงงามๆ เดี๋ยวนี้
ใส่ได้เท่านี้บ่
ใส่ได้เท่านี้ได้บ่นี่ เดี๋ยวนะ
ถ้าอารมณ์พอดีเลย อารมณ์ปึ๊บเลย ได้แล้วบัดนี้ความสูงมันน่ะ
เอา ได้ยิงแล้ว
ตัวใต้บ่
ฮะ
ตัวใต้
ฮะ
ได้แล้วบ่ ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาลงไป
เดี๋ยว
มันก็ลุยเนาะ มันสิแล้วเขาขัน
เอาเลย
ใส่งานไปเสมอ
เดี๋ยวนอตก่อนมาใส่นี่ก่อนนี่
เดี๋ยวนะ
บ่หนีบแล้วพอ
ตัวใด ตัวใต้
โฟมแล้ว เออ มันได้จกใส่ยากอยู่เดี๋ยวนี้ เขายังพอ
เอา เดี๋ยวเขาดันเข้าไป นั่นแหละ เข้าแล้ววะนี่
บีบอ่ะนะ
เข้าไปในก็สร้างมันดอก เขาสิฟาดแต่งให้มันเสมอกัน ดันทั้งหู ทั้งหู ทั้งหูมัน
ฮะ
ทั้งหูมันตุ้ย ตีมันเข้าแล้ว
มันคายออกบ่ได้บ่
นี่บ่จำเลยนะ
ไป
มันบักหลายนี่
โอ้ย เอาแนวดันบ่ได้ มันดันบ่เข้า
สุกลงอีก สุกลงอีก มันขึ้นสูง เออดังก็ไปบ่นี่นั่นละดังก็ไป เออ
โอ้จนถือใจเพิ่นได้เนาะ
อืม
ห้องจนผู้ใหญ่บ้านตื่นเว้ยกำลังนอน เออว่าซั่น
<laughs>
เอากัน
ครับมี
ผู้บ้านแก่หมูไปแล้ว
เดี๋ยวได้ป่ะเนี่ย
แก่หมูไปเฮ็ดกับลูกบ้านกิน
เอา
สองตัว
อย่าหนีบแห้งเด้ออย่าพาอย่าพาอย่าพาให้ต้นนี้หนีบก่อนนี่
พอ เดี๋ยว
แม่น
เอาแต่มันสิอ้าตัวพี่ออก
มันจะอาตัวพี่ออก พอเอาที
เอาไปใส่ในเปื่อยเพิ่นไหม
จะได้เปิดไว้ไหม คนละมักเด้
เพิ่นไปให้จับเลย เพราะฉะนั้นเฟื่องมันหลุด
จับยัง
เอา
โอ้ยมือดำ
โคมเลยเด้อ
มันดำมันดำ
โคมเลยหมูบ่
เบิดแบต
จบ
ฮะ
บ่ได้เด้ต้องเอาเข้าอีเด้เอาน็อตออกบ่ได้เด้เป็นเส้นบ่ได้
เบิดแบต
คันเอาก็แค่คันเอา
เออเดี๋ยวขันเอาตัวเทิงตัวกลางตัวกลาง
เอาฟังแล้ว ตัวเทิงบ่
มันคือบ่ติ
มันบ่ตีมันเบิดแบตหรอก
เอา
จับเข้าบ่นี่
โอ้
จับให้เอาขา
บ่ได้ชาร์จป่ะ
มา
เมาดมเจ้าบ่ได้ชาร์จป่ะ
โอ้ย
ของผู้ใด
เอา
แห้งเด้อล่ะ
ตัวกลางบ่อันนั้นเลยดู ไปได้
เบิดอีหลี
เบิดโอ้ย
เดี๋ยวเด้อทางนั้นเด้อเดี๋ยวเด้ออย่าเผาขันนะเขา
เดี๋ยวมันสิบีบเสามันโค้ง
มันบีบเขาแห้งบ่ได้เลยนี่ ปล่อยออกมาเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวลุงแดง
มันจะมันโค้งนี่
ปล่อยยังไปจับจักอันอยู่
บ่ทันจำบ่
บ่เลย
ทางนี้คือน่านเขาเด้
แห้งก็บ่ถึง
คือบ่เอาที่ชอบอยู่บ่
ใช่หรอ
เอาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวแตกเดี๋ยวนะ
หมุนเขากันหมุนเขากัน
ดาวคาดน้อยนึงเนาะ
เจ้าของข่อยเดี๋ยวนี้
ไป ของเจ้าไหนตัวนี้
ฮะ
ของเจ้า
บอกว่าเขาว่าเจ้าของข่อยขันเดี๋ยวนี้
แล้วค่อยขันให้เจ้าขัน
เจ้าขันแล้ว
ขันมาเด้อ
บ่ได้พอบ่ได้เอาตัวกลาง
โอ้คล่องแท้วะเนาะ
ตัวกลางกัน
ได้สุด
เอาขันได้บ่นี่จับบ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ
เอา
เอา
แล่นมาแล่นมามัน
เดี๋ยวมาเลย
ไปไปไปเรื่อยเลย
น็อตสิขาดได้กัน
เรื่อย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 
พอพอพอ
น็อตสิขาดได้กันอย่างแห้ง
กลางเลย
ตัวกลางเนี้ย
จับไปเด้อจับไปเด้อ
เอาพอดีเอาได้ยาก
พอพอพอยันน็อตขาดวะ แข็งแห้งคน
ผ่านครับ
หนีบ อยากหนีบก็หนีบ บ่อยากหนีบก็
บ่เคาะก็อยู่ อยู่
ใช่ไหม
หนีบเขาเลยตัวนั้นน่ะ
บ่ เพิ่นบ่เช็คหันก็อยู่ซั่นเนาะ โอ้
บ่ได้เฮ็ดดนหลาย เป็นกระแทกอันนั้น
เข้าแล้วนี่ เอาละมั้ง
มันโค้งเข้า
เข้าไป
โค้งโค้งนั้นเลย
เอาละ
มันอยู่เป็นไง
ซึ่งนี่
พอ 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 พอ
เนี่ย โอ้ยทางล่างอยู่ทางนี้
ยังเลย
ฮะ
พอ พอ พอ
บ่ขันทางน็อต
พอ
ตัวใต้
ตัวใต้
ใต้ล่ะ
ถึงนี้ เอาจักบาทดู ตัวใต้
พอบ่
จึกจึกจึกหน่อย
จักบาทดู
เอามือขันก็ได้
พอ พอ แบบเข้าหลายแล้วคุณ
ตัวน้อยละแก้วเอาแบบโค้งกัน
พันธนู
บ่โค้งซึ่งคือหยัง ไป
โอ้ แม่นครับ
18
ไปวะ
นี่ล่ะ
นี่บ่ได้ตัดบนนั้นห้องไว้เนาะ แบบมันสิโค้งบ่ฮะ
เฮ้ย
ตัดแนวห้องไว้
ยังมันโค้งก็เอาลักมาลงนี่
บ่ นี่ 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 แบบเฮาดอกนี่ บ่ได้ตัดนั่นแนว
ครับ ไม่เป็นบ้าสุก
เอาเข้าตัวนี้ก่อน
นะ
เพราะว่ามันสิ เขาจะได้ทันได้เสื่อมอยู่
มันบ่เสื่อมอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เสื่อมจะได้บ่ คนก็เข้าซอย
โอ้ ปากลากคุณบ่
โอ้ ฮ้อน
ตัด 18 นี่คือเดียวกันแบบมันโค้ง โค้งเนี่ย เวลาเทปูนไว้ เวลานั้นพุ่ง เดี๋ยวแล้วโค้งมันสิยัดเข้าไปได้ป่ะนี่ แม่น มันยัดเข้าไปในนี่ ตัด 18 เส้นน่ะ เอาเวลาเทปูนก็โดนไป มันแบบมันเปลี่ยนอันนี้ป่ะนี่ แบบโค้งละขึ้นบ่ได้เด้
โค้งเล่นบ่มันนี่ ให้เฮ็ดตรงกับสิโค้งไปเล่นบ่
แบบตาหายคือฮ้อนแท้
โอ้ย ไป
ของมันพาเด้
บ้านไปเล่นแล้ว เวลา 4 โมงครึ่งน่ะมาแล้ว ขี่รถยังไปรถโรงพยาบาลน่ะ โรงพยาบาลน่ะ
มันขี่เนี่ย มันทันใจเลยนะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะ ซาเล้งเนาะ อืด อืด โอ้ย สุดยอดเลยว่ะ มันเอาแบบทันใจเลยเว้ย อันซื้อหยังก่อนเนี่ย เอาดมกล้องเนี่ย อันของผู้ใด ของแดงบ่ ของผู้ใด
ของน้องปี ของโนรา
โอ้ นี่ลูกหลานบ่เนี่ย
แม่น
หลานลูก หลานหลาเขา มันลูกหลา หลานหลา มันมีตัวจำกันไว้มันเนาะ เด็กน้อยเนาะ ใจไม่อยากพับๆ พู้นแหล้ว ใจมันน่ะ
หลานมันไข่แหละ มันก็วัยรุ่นคือกันนะ เพิ่นเอาเทื่อนึงแล้วบ่แม่นบ่
ไผ
มันไข่แล้ว
เป็นหยัง
งานเด้ วัดถนนมาตั้งแต่พุ่นแล้ว
เราตามต้นยางบ่ ใช่วัดถนน เฮ็ดงานนำกัน
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ ครับ
แซ่บบ่พ่อ
ครับ